سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทั้งหลาย จำเป็นที่จะต้อง ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความเมตตาของพระองค์ และเรานั้น จะต้อง ตักวา ต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะนำมาซึ่งความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย มวลการสรรเสริญนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์นั้นทรงเลือกสรร วันเวลาที่ประเสริฐ วันเวลาที่มีเกียรติยิ่ง มาให้กับพวกเรา ช่วงเวลาแห่งการตักวา ช่วงเวลาแห่งการตักตวงคุณงามความดี หลังจากที่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ผ่านพ้นเรามา และเราก็ก้าวเข้าสู่อัชฮุริลฮัจญ์ เดือนแห่งการประกอบพิธีฮัจญ์ เดือนของบุคคลที่มีโอกาสมีความสามารถที่จะไปเหยียบแผ่นดินฮารอมณที่บ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บัยติลลาฮิลฮารอม แผ่นดิน ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ มอบความประเสริฐณแผ่นดินแห่งนี้มากเหนือกว่าแผ่นดินอื่นๆ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การทำฮัจญ์ คือบทบัญญัติที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดมายังบุคคลที่ เขามีความสามารถ ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาจะต้อง ทำ รุกลอิสลามของเขาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ หนึ่งในนั้นก็คือการทำฮัจญ์ ที่บัยติลลาฮิลฮารอม สถานที่ การประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเจาะจงไปที่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงที่เดียวเท่านั้น การทำฮัจญ์ไปทำสถานที่อื่นๆนั้น ไม่เรียกว่าการทำฮัจญ์ ไม่สามารถที่จะทำได้ ผลบุญแห่งการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ได้รับ เหมือนกับการที่เขานั้นได้ เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ฮัจญ์ไม่เหมือนกับการละหมาด เราไม่สามารถที่จะ ทำได้ในทุกๆสถานที่เหมือนอย่าง การเดินทางของเรา ในสถานที่ต่างๆเมื่อถึงเวลาแห่งการละหมาด เราสามารถที่จะละหมาดณสถานที่แห่งใด ก็ได้ ด้วยกับเงื่อนไขที่จะต้อง หันหน้าไปสู่ทิศ แห่งกิบลัตทิศแห่งบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่การทำฮัจญ์ไม่ได้ นั่นคือการเสียสละนั่นคือสิ่งที่ เป็นประการหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้ เป็นคุณลักษณะพิเศษของการทำฮัจญ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การละหมาด ยับยั้งจากความชั่วร้ายความน่ารังเกียจอินนัสศอลาตะตัลฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร การละหมาดเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ยิ่งใหญ่ เรามีสมาธิ เรามีจิตใจที่สงบ ในขณะที่เราเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เรายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ การละหมาดเป็นการ ที่เรานั้นติดต่อ กันระหว่างตัวของเรากับพระผู้เป็นเจ้านั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราหวังที่จะให้พระองค์นั้น ตอบรับการละหมาดของเรา การละหมาดคือความยิ่งใหญ่ ที่สำคัญที่สุด ของผู้ที่ศรัทธาที่เกิดมาบนโลกใบนี้ที่เขาอยู่ ภายใต้ กะลิมะห์ชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เขาต้องละหมาด นั่นคือความสำคัญของการละหมาด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุสตะอีนูบิศศอบริวัศศอลาห์อินนัลลอฮะมะอัศศอบิรีน โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงช่วยเหลือกัน ด้วยกับความอดทนและการละหมาด การช่วยเหลือกัน ในการงานต่างๆที่จะส่งผล ให้ตัวเรากลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความดี การทำดุนยาเพื่ออาคิเราะห์ นั่นคือการ ละหมาดการช่วยเหลือกัน ในเรื่องของความอดทน การละหมาดคือการเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตออัตต่ออัลลอฮฺ ตออัตต่อรอซูลทำตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราต้องการที่จะห่างไกลจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราขอต่อพระองค์ในละหมาด ภัยบาละต่างๆที่เกิดขึ้นจาก การทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่เราขอให้ตัวของเรานั้นพ้นจากการทดสอบนี้ได้รับความดีจากการทดสอบนี้ด้วยกับการละหมาด ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความอดทน อินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อยู่เคียงคู่กับผู้ที่อดทน นั่นคือการละหมาด ต่อมาการจ่ายซะกาตการออกซะกาต การออกซะกาตก็คือการช่วยเหลือคนยากคนจนคนขัดสน การโน้มน้าวจิตใจด้วยการจ่ายซะกาตให้กับผู้ที่สนใจอิสลาม ต้องการที่จะเข้ามารับนับถือศาสนาอิสลามศรัทธาในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เงินซะกาตเหล่านี้ หรือว่าซะกาตที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดเหล่านี้ให้กับบุคคลทั้ง8จำพวก นั่นคือสิ่งที่เป็นวาญิบ ซะกาตคือสิ่งที่จะซักฟอกตัวของเรา ซักฟอกทรัพย์สินของเรา ทรัพย์สินที่เรามีอยู่ เราจ่ายซะกาตมันออกไปเราช่วยเหลือคนยากจนในสังคม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ว่า คุซูมินอัมวาลิฮิมซอดะกอตุน ซอดะกอตรงนี้หมายถึงซะกาตพวกท่านทั้งหลาย จงเอา เอาทรัพย์สินของพวกเขามาจ่ายซะกาตตุตอฮิรุฮุมวะตุซักกีฮิมบิฮา เพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์เป็นการขัดเกลาตัวของพวกเขา นี่คือสิ่งที่เป็นซะกาตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันเป็นวาญิบ และเราก็เชื่อว่าการจ่ายซะกาตออกไปของเรานั้นจะไม่ทำให้ทรัพย์สินของเราบกพร่อง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า วะมานะกอซัต ซอดะกอตุนมินมาลิน คือทรัพย์ที่เราได้จ่ายออกไปมันจะไม่ลดลงเลย จ่ายอะไรครับจ่ายซะกาต ออกซะกาตออกไปในแต่ละปีเมื่อครบรอบปีคนที่ทำหน้าที่ การเกษตรถึงเวลาที่จะต้องออกซะกาตพืชผลเขาก็ออก ใครที่มีปศุสัตว์เขาก็ จ่ายซะกาตออกไป ตามแต่ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดจำนวนของซะกาตที่จะต้องจ่ายออกไป นั่นคือการทำหน้าที่ของมุสลิม ต่อมาการถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การถือศีลอดเราทำไปเพื่ออะไร เพื่อ ที่จะยับยั้ง สิ่งที่มันฮาลาล ในช่วงของเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ฮาลาลถ้าหากว่าเราทำนอกเหนือจากเดือนรอมฎอนแต่ด้วยกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความต่ออาที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรางดเว้น เรายับยั้ง อารมณ์ของเราความอยากของเราซึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรางด ในช่วงของเดือนรอมฎอน นั่นคือการทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เคยฮาลาลอยู่กลับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเป็นสิ่งที่ฮารอมในช่วงของเดือนรอมฎอน เราทำกัน ภาคผลที่เราได้รับนั้นก็ยิ่งใหญ่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ บอกไว้ในหลายๆหะดีษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความประเสริฐของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอีกทั้งเป็นวาญิบ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ากุติบะอะลัยกุมุสซิยาม พวกท่านทั้งหลายจงถือศีลอด จงทำการถือศีลอด ต่อมา การประกอบพิธีฮัจญ์ การประกอบพิธีฮัจญ์เป็นการญิฮาดุนฟีซะบีลิลลาห์ เป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต่อสู้ด้วยกับเงินของเรา ทรัพย์ที่เรามีอยู่เราเสียสละทรัพย์ของเราที่หามาได้เนี่ยจ่ายมันออกไปเพื่อที่จะแลกกับการทำรุกลอิสลามให้สมบูรณ์ เพื่อที่จะแลกกับการทำฮัจญ์ของเราที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องใช้ความมุญาฮะดะห์ ทรัพย์ที่เรามีอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้ แต่ด้วยกับความตออาที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเชื่อฟังอัลลอฮฺอัลลอฮฺบอกว่าถ้าหากว่าท่านมีความสามารถท่านจงเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ครั้งหนึ่งในชีวิต เราเชื่อสมิอะนาวะอาตะนา เชื่อฟังและปฏิบัติตาม นี่คือความยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ของเดือนอันประเสริฐที่กำลังจะก้าวเข้ามาสู่เราอีกเดือนหนึ่ง การทำฮัจญ์ที่เป็นการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นอิบาดะห์อีกประเภทหนึ่ง ที่เรานั้นได้เสียสละ ทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่บางคนเนี่ยกว่าจะได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย เขาเก็บสะสมเงินของเขามาตลอดทั้งชีวิต เพื่อที่จะให้บั้นปลายชีวิตของเขาได้มีโอกาสไป พบกับบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสักครั้งหนึ่ง นั่นคือความตั้งใจนั่นคือความมุ่งมั่น ที่ในวันนี้เนี่ย เราได้เห็นแล้วว่าความตั้งใจตรงนี้ ของบุคคลที่ตั้งใจของบุคคลที่ มีเจตนาจะทำรุกลอิสลามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สมบูรณ์นั้นได้เกิดขึ้นแล้วปีแล้วปีเล่า จนการทำฮัจญ์ ถือเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่มีคนทั่วโลกทั่วทุกสารทิศเดินทางมุ่งสู่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทำฮัจญ์ทดสอบตัวของเรา ความเหน็ดเหนื่อยที่เกิดขึ้นจากพิธีกรรมนี้เนี่ย ทุกคนที่ได้สัมผัสบอกว่าเหนื่อย ลำบาก นี่แหละคือการต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องเดินทางออกจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ต้องจาก พ่อแม่พี่น้อง ต้องจากภรรยาต้องจากลูก นั่นคือความเสียสละ ที่เขามีมอบให้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้คนที่เดินทางไปทำฮัจญ์จากทั่วทุกสารทิศ กล่าวเป็นเสียงเดียวกัน นั่นก็คือกล่าวตอบรับคำเชิญชวนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย นี่คือสิ่งที่เราได้ยิน นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นเป็นภาพ ของมุสลิมทั่ว โลกที่มุ่งหน้าสู่การเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเรียกคำกล่าวนี้ว่าการกล่าวตัลบียะห์กล่าวตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นแบบฉบับของท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับท่านนบีอิบรอฮีมว่า วะอัซซินฟินนาสบิลฮัจญิ ยะตูกะริยาลันวะอะลากุลลิดอมิรินยะตีนะมินกุลลิฟัจจินอามีก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสกับนบีอิบรอฮีมว่าจงเรียกร้องมนุษย์จงเรียกร้องกลุ่มชน ให้มาทำฮัจญ์ณบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพวกเขาทั้งหลายก็ตอบรับ การเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การเดิน มายังบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเดินเท้าของพวกเขา การขี่พาหนะ ซึ่งเป็นอูฐ ที่พวกเขามีอยู่เขาเดินทางมุ่งสู่บ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขามากันทั่วทุกสารทิศ ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามบอกกับกลุ่มชนของเขาว่ายาอัยยูฮันนาส โอ้กลุ่มชนของฉัน กุติบะอะลัยกุมุลฮัจญ์ บอกเหมือนกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกำหนดให้ เรานั้นถือศีลอด การทำฮัจญ์ได้ถูกกำหนดมายังพวกท่านแล้ว กุติบะอะลัยกุมุลฮัจญ์ อิสมะ ฟัสมะ พวกท่านทั้งหลายจงฟังให้ดี พวกท่านทั้งหลายที่เป็นผู้ชายพวกท่านทั้งหลายที่เป็นผู้หญิง จงฟังว่า ฮัจญ์นั้นได้ถูกกำหนดมายังพวกท่าน และพวกเขาทั้งหลายก็ตอบรับการเรียกร้อง ของนบีอิบรอฮีมด้วยกับความศรัทธาที่มีอยู่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ หมายความว่าการทำฮัจญ์นั้นได้ถูกกำหนดมา รุ่นแล้วรุ่นเล่าจนกระทั่งมาถึงพวกเราแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงวันกิยามะฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เพราะฉะนั้นคำว่าลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย การตอบรับการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับผู้ที่มีความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่มีคุณค่า และในปัจจุบันเราก็จะได้เห็นว่า มุสลิมทั่วโลก ก็มุ่งหน้าสู่พิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ เป็นอย่างนี้ทุกปีทุกปีทุกปี ไม่มีลด มีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกต่ออีกว่า ลิยัชฮะดูมานาฟิอะละฮุม วะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามิมมะอลูมาต อะลามาเราะซะกะฮุมมินบะฮีมะติลอันอาม ฟะกุลูมินฮาวะอะตีอุลบาอิซัลฟะกีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเพื่อที่พวกเจ้านั้นจะได้เอาประโยชน์จากการที่ท่านมีโอกาสได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ในด้านของการทำความดีในรูปแบบต่างๆในด้านของการค้าขายที่เป็นสิ่งอนุมัติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทำฮัจญ์ มีแง่คิดมีฮิกมะห์หลายอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ทั้งก่อนและหลังการประกอบพิธีฮัจญ์ และจงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่ถูกกำหนด นั่นก็คือวันแห่งการเชือดสัตว์พีเพื่อแสวงหาความใกล้ชิดณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันที่10เดือนซุลฮิจญะห์ และอายามุตตัชรีกวันที่11วันที่12วันที่13เดือนซุลฮิจญะห์ และเราก็เชือดสัตว์พีเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราไม่ได้เชือดแล้วก็ทิ้งมัน เพื่อที่จะให้มันเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็คือสั่งให้เรานั้นได้บริโภคในสิ่งที่เราได้เชือดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรา ได้เก็บเนื้อกุรบานไว้กินไว้แจกจ่ายให้กับคนยากคนจน มันเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น พิธีกรรมนี้ จึงเป็นพิธีกรรมที่ ยิ่งใหญ่ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากำลังก้าวเข้าสู่เดือนฮัจญ์เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ช่วงเวลานั้น เป็นช่วงเวลาที่คนจะต้องครองอิหรอม ทุกคนที่มีโอกาสเดินทางไปทำฮัจญ์ต้องสวมผ้าเพียงแค่2ผืนเหมือนกันหมด ทำพิธีกรรมที่เหมือนกันหมดทุกคน เริ่มด้วยของอิหรอม เริ่มด้วยการวุกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ เริ่มด้วยการพักค้างแรมที่มุดลิฟะห์ เริ่มด้วยการเก็บ ลูกหินที่มุดลิฟะห์เพื่อที่จะไปขว้างเสาหิน ในรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่ง หลังจากนั้นก็กลับเข้ามักกะฮ์เพื่อที่จะตะวาฟ7รอบทำเหมือนกันหมด ซะแออีก7เที่ยวทำเหมือนกัน หลังจากนั้นก็โกนผมก็ขีบผม แล้วก็กลับมาพักค้างแรมที่มีนา นี่คือพิธีกรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสดงให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ยิ่งใหญ่แค่ไหนเมื่อถึงช่วงเวลาที่กำหนดสถานที่ที่ถูกกำหนด ระยะเวลาที่จะต้องถูกกำหนด เขาจะต้อง เท่ากันเท่าเทียมกันไม่มีใครสูงไม่มีใครต่ำไม่มีใครยิ่งใหญ่ไม่มีใครเล็กกว่าใครทั้งสิ้นนี่คือความยิ่งใหญ่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เราได้เห็นว่าช่วงเวลาอันประเสริฐนี้ ถ้าหากเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอินชาอัลลอฮ์ พวกเราทุกคนที่เป็นมุสลิมจะได้ไปเหยียบแผ่นดินฮารอม ไปยืนต่อหน้าบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัยติลลาฮิลฮารอมขอดุอาให้พวกเราทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้พบกับวันดีๆเพราะว่าวันดีๆวันนี้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ บอก กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่คนไปทำฮัจญ์จะได้รับนั่นก็คือ อินนัลฮัจญุลมับรูร แท้จริงฮัจญ์ที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไลซะละฮูญะซาอุนอิลลัลญันนะห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบแทนอะไรให้กับเขานอกจากสวนสวรรค์ของพระองค์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.